สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ มื้อนี้กะสิมาเว้าถึงนี่ครับ อัตราค่าจ้างครับ ไถ เท่านั้นแพงบ่ เท่านี้แพงบ่ครับ ไว้ เท่านี้ใส่เกียร์ 3 ไปเลยเว้ย เอา สิเว้าสู่ฟัง บ้านผมไถไร่ละ 200 ครับ นี่ เท่านี้ไถ 200 250 เอา ผมสิเว้า 200 เป็นพื้นยังคิดง่าย สมมติว่าปีหนึ่งเราไถได้ 300 ไร่ 3 2 เป็น 6 ได้ 60,000 แม่นบ่ แล้วก็ปั่น ซุมใดไถ ซุมนั้นก็ต้องได้ปั่นครับ ปั่นอีก 300 ไร่ 250 บาท เป็นเงิน 75,000 รวมกันแล้วครับ เป็น 135,000 135,000 นะครับ หักค่าน้ำมันไป 300 ไร่ ไร่ละ 100 ไถปั่น กะตกไป 30,000 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 105,000 ครับ ค่าสึกหรอนี่คือบ่ไร ลดเงินสด เก็บไว้ครับ เงินซุมนั้น ลดเงินผ่อนเด้ เอาไปจ่ายค่างวด เบิด มีบ่ค่าสึกหรอบัด บ่มี เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เพิ่นไล่ให้เบิ่งกัน กะดีอยู่ครับ เพิ่นไล่เป็นตัวเลขให้เบิ่งนะครับ รวมค่าสึกหรอ รวมนั่น รวมค่าน้ำมูกน้ำมันแล้ว ตกไร่ละ 300 แม่นบ่ อันนี้มันไถไร่ละ 200 ครับ ปั่น 250 ถ้าไถปีละ 300 ไร่ นี่คือการสมมุตินะ ปีละ 300 ไร่ รวมกับปั่นก็จะเป็น 600 หักค่าน้ำมันไปไร่ละ 100 เหลือเงินอยู่ 105,000 ถามว่า ค่าสึกหรอ ค่าเครื่องยนต์ ค่าน้ำมัน อิหยังเกาะ ชุดฝาเฟืองท้าย ฝาฮ้าย ฝาเฮ้ย อิหยังต่างๆ ใบผาน ใบเผิน ใบผาน ปีหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งบ่ กะบ่แม่นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนปีละเทื่อก็คือ ชุดของเหลว ถ้าผู้ใช้งานหนักๆกะสิมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ น้ำหล่อเย็น กรองอากาศ แม่นบ่ ก็ประมาณนี้ครับ ยางเด้ จักปีเปลี่ยน 10 ปี แล้วแต่หน้างานนะครับ ผู้ใดแล่นทางลาดยางมื้อละ 10-20 โลนั่นก็บ่โดน 3 ปียางหน้าหล่นจิกซีก ยางหลังก็ยังได้ต่อนะ มันอ้างอิงก็คือตามพื้นที่ ตามที่เฮาใช้งานเนาะ ไปบืนขี้หินก็บ่ได้บ่คาวครับ ยางก็มุ่นก็เพก็หยังไปนั่นล่ะ ก็อ้างอิงนะครับ นี่ไถนานะครับ เว้าเรื่องไถนาเด้ บ่ไถไฮ่ ไถไฮ่สิมาเอาไร่ละ 200 ไปพ้ออันฮากไม้ใบพานแตก กะใบพานแตกใบหนึ่งก็หลุบเท่านั้นแหละ ไถไร่ละ 200 เอ้า มื้อหนึ่งเจ้าไปไถไร่เดียวหั่นบ่เห็น นั่นเด้ ความหมายคือ ความหมายผมสิเว้าสู่ฟังว่า กรณีเฮาคิดค่าสึกหรอ คิดนั่นคิดนี่ คิดรวมๆ กันต่อไร่แล้วนั่น มันตกเท่านั้นเท่านี้นั่น ถามว่าผิดบ่ บ่ผิดครับผม แล้วผมสิถามย้อนกลับไปว่าปีหนึ่งรถมันสึกหรอเนาะ มันก็สึกหรอไปเรื่อยก็แม่นครับ แต่ว่าเจ้าสิได้เปลี่ยนพร้อมกันบ่ เอาเบิดคู่แนวเจ้า ความหมาย มีบ่ ตกปีที่ 9 มา แม่นบ่ ปีที่ 9 สมมุติว่าเฮาได้ คืออย่างผมไล่เบื้องต้นว่าได้กำไร 100,000 สิ ถ้าเฮาซื้อรถเงินสด ครบ 9 ปีเฮามีเงิน 900,000 แม่นบ่ ถ้าบ่ เจ้าบ่จกไปเฮ็ดแนวอื่นแม่นบ่ นี่ถ้าคือตัวเลขใส่กันผมก็คือได้คือกันครับ 9 ปีมีเงิน 900,000 แม่นบ่ เงิน 900,000 เจ้าสิไปเฮ็ดหยังบาด รถ 9 ปีเจ้าพอขายแล้วบ่ ถ้าเจ้ามีเงิน 900,000 เจ้าก็ขายออกไป เจ้าก็เอาคันใหม่มาใช้ต่ออีก หรือเจ้าสิเอาไว้ถ้าซ่อม เงิน 900,000 เจ้าซ่อมจนฮอด โอ้ย เจ้าสิเฮ็ดอิหยังมันจั่งสิฮ้างสิเพคักแน่แท้ รถคันนี้เขาก็นี่รับจ้างอาชีพคือกันเด้ครับ คาดบ่ทันตัด เพลาหน้าบ่ทันได้เฮ็ดหยัง ท้ายบ่ได้เฮ็ดหยัง ฝาฮายบ่ทันแกะ เขาเฮ็ดหยังบาด เขาเปลี่ยนน้ำมันครับ เปลี่ยนของเหลว อัดจระบี ซีล ซีลกับ มันเป็นดินแห้งครับ ก็บ่แม่นปีละเทื่อ บ่รั่วแน่นอนล่ะซีล ใบผานได้จักปี 3 ปีกลับทาง ปีที่ 4 เปลี่ยนถิ่ม ใบโรตารี่ ตีให้ซ้ำกันกับผานไป 3 ปี ลอตเตอรี่กับผานรวมกันแล้วประมาณ 12,000 13,000 ครับ เอาตีให้แพงสุด นี่สำหรับรถน้อยเด้เว้ารถน้อยเด้ แล้วก็ของเหลวตีให้เอาแบบยางจาบเลยของเหลวปีละ 6,000 นี่สำหรับรถน้อยนะครับ บางคนก็สิว่ารถตกลมตกหยัง เพพังพังเพ ตกลม เพกรณีหยัง เจ้าวินล้อบ่ถือลักษณะ วินล้อบ่เป็นแม่นบ่ ถ้าตกปั๊บ อาล่ะวัยรุ่นต้องบืนแม่นบ่บืนเอาจนหวายจนไปบ่ได้พุ่นละ เราหมู่มาดึงมันบ่ขึ้น แล้วก็วินล้อ วินพาดมาแตกเสียหาย อันนั้นมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับไปรับจ้างละพังเด้ครับนั่น นี่มุมมองของผมครับผม ก็คือมันขึ้นอยู่กับหยังก็ กับคนครับ แม่นบ่ นี่คือเพิ่นนี่ก็จักปี แล้วก็ผมสิบ่ได้ยกตัวอย่างแต่คันนี้นะครับ มีอีกหลายคันอยู่บ้านผม 47คือกันรถ14 ปี กลางบ่ได้ตัดฝาห้ายบ่ได้ยก เครื่องบ่ได้แกะ ข้านหน้าบ่รูด เปลี่ยนใบผาน เปลี่ยนน้ำมัน ปีละชุด เขากะ ใส่ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมก็สิไปถ่ายคันที่เพิ่นรับจ้างประจำอันนั้นออกว่าแม่นสิ เป็นเจ้าที่สองที่สามของตำบลนะ เขาก็ใส่หนักคือกัน แต่เป็นหยัง มันคือบ่ ห่างบ่เพ่แบบคือหมู่เจ้าคิดไว้แม่นบ่เห็นบ่ที่เขาคิดกันนั่น ถ้าเจ้าคิดว่าเอาออกมาปั๊บละห่างเลยนั่น มันบ่มีฮอดกำลังใจเจ้าสิเอาไปเฮ็ดดอกแม่นบ่ อันนี้ผมเว้าในมุมมองของผมนะครับ เพราะว่า ผมก็บ่แม่นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นปานสิพอบ่ได้เห็นรถเห็นเรือปานนั้นครับ ผมก็เห็นมาแต่ดนแล้วล่ะรถไถแล่นตอดปอดตอดปอดนี่ มันห่างมันเพนั่นเพราะหยัง รถคันทอกระปูเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ ไปม้างกอย่างกอเยิงบูตำสะตำทรายไปตัวที่บ่แดนมันเกินกำลังรถ ออกใหม่ๆก็ห่างกับเพได้ครับ รับจ้างไถไร่ไถนาจั่งซี้ก็ยังว่ารถไถนี่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ไถลงไปเจ้ามักไถ ไถจั่งใดมันสิเพสิพัง ไถเกียร์ 2บ่ทันใจบัดใส่เกียร์ 3แม่นบ่ เอา คนเฮานั่น ผมบ่ว่าบ่ได้เว้าให้ผู้ใดดอกครับ ก็คือ เอาความจริงมาเว้ากันนะครับผม ถ้าเฮาเอาตัวเลขเว้ากันนั่น โอ้ย มันบ่ลงรอยกันจักเทื่อดอกพี่น้อง รถจักปีมันจั่งฮ้าง เฮาต้องเว้าจั่งซี้ครับ ละฮ้าง ฮ้างพร้อมกันบ่ ถ้ารถมีงวดบาดนี้ รถมีงวดเนาะ งวดเขาเฮ็ดจักปีรถไถ แต่ของผมนั่น 5 ปี ตีให้ 5 ปีคือกันล่ะ จั่งไล่ง่าย นี่ไถเอาไร่ละ อันซ้ำ 300 ไร่ต่อปีนี่ รวมปั่นก็เป็น 600 ไร่ละ 200 250 ก็ยังเงินแสนกับ 5,000 ค่างวดเท่าไหร่ บ่พอแม่นบ่ ค่างวดบ่พอ อย่าสิไปเว้าแต่ค่าสึกหรอครับ ค่างวดก็บ่พอแล้ว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพอค่างวดบาดนี้ เที่ยงไถ ฮอดกลางคืน ฮอด 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ถ้างานหลายแม่นบ่ บาดมันบ่พอค่างวด กะเฮ็ดจั่งใด ต้องเพิ่มราคาไร่ขึ้นเด้ นาใดไถยากๆก็ขึ้นราคา นาใดไถง่ายก็เอาตามนี่ หรือว่าพื้นที่ใดเพิ่นราคาสูงก็อาจสิพอค่างวด แต่เทียบกับบ้านผมก็คือบ่พอครับผม พออยู่ คันเจ้าสิดาวน์มาประมาณ 400,000 ส่งเดือนละ เอาส่งปีละ 90,000 ปีละแสนนี่พอ ถ้าสิรับจ้างให้มันพอค่างวดก็คือรถเจ็บครับ รถเจ็บเลยล่ะ รถเจ็บหมายถึงหยัง อันใดมันสิได้เซอร์วิสตามรอบ เฮาก็ต้องเซอร์วิสเผื่อมัน เพราะว่ามันทำงานหนัก ส่วนเครื่องยนต์นั่นบ่มีปัญหาอยู่แล้วครับ น้ำมันเครื่องเจ้าเปลี่ยนตามบ่ หรือเปลี่ยนก่อนบ่ ปีละเทื่อเปลี่ยนบ่ หรือถ้าต่อรอบจั่งเปลี่ยน น้ำมันไฮใส่จนยกหางบ่ขึ้นบ่จั่งเปลี่ยน กรองเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน มันหลายอย่างครับผม เอ้า มันก็เว้าก็เว้าไปเรื่อยครับ แต่ว่าอย่ามาอ้างอิงตามตัวเลขก็คือ ต้องคิดไร่ละแพงๆ พุ้นล่ะครับ มันจั่งคุ้ม ถ้าเฮาคิดว่าเฮาได้รถใหม่ป้ายแดงมา ขับไปนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆ ได้มื้อละ 10 กว่าไร่นี่ล่ะ 16 17 18 ไร่จั่งซี้ 8 ปี ห่วยบ่ทันพังเด้อพี่น้อง 8 ปี เอ้า ฝาฮ้ายพัง ฝาฮ้ายระเบิดย้อนหยัง เอา หนึ่ง แล่นนำทาง เจ้าเฮ็ดหางไว้แนวใด ยกหางสั้นไว้บ่ ถ้าเจ้าบ่ยกหางสั้นไว้นั่น จังหวะหางกระดกมันสิมีหลายกว่าแม่นบ่ น้ำหนักมันไปอยู่ปลายหาง แล่นไปพ้อหลุมผ่อนบ่ บ่ผ่อน มาเรื่องเครื่องข้างมาลุ่มบุ้มบั้ม ฝาฮ้ายแตก หลายปานใดล่ะ เครื่องแสน ไถนาเบิดปีเบิดพอดี เบิดย้อนหยัง เบิดย้อนรับจ้างบ่ บ่แม่นครับ เบิดย้อนผู้ขับ เนี่ยจังซั่นนะครับผม ก็คือ เอาความจริงเว้ากันครับผม อย่าเอาความเชื่อนะครับ ผู้เขาขับบ่ฮ้างบ่เพมันก็มี ผู้ขับฮ้างขับเพก็บ้านผม ผมก็เห็นหลายกันครับ ส่งงวดได้สองเทื่อรถไปล่ะ มุ่นล่ะ เอา ว่ากันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังไปเรื่อย